สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาละครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจร Golden Presage นะครับไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่วันนี้ทีมซีมีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับก็ราวๆ สี่ วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคุ้มหรือเปล่านะโดยของรางวัลเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม รางวัลใหญ่ๆนะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับสมมติคุณต้องการหนึ่ง skin จากในกิจกรรมนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย คูปองต้องการสอง สอง skin จากในกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมด สามร้อย คูปอง แล้วต้องการจะเหมาตู้จากในกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมด หกร้อยห้าสิบ คูปองก็ถามผมว่าผมรู้ได้ไงทุกคน ก็นี่ไง <laughs> มันมีบอกนะครับว่าสุ่มแต่ละครั้งใช้กี่คูปองบ้างนะครับแล้วถามผมว่าพี่ครับอันนี้มันคุ้มหรือเปล่าครับพี่ <coughs> ส่วนตัวนะครับมองว่าไม่คุ้มเลยนะครับ skin เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าคุณเติมมาแล้วพาร์ทไปสามร้อยอ่ะ คุณได้สอง skin เนี่ย <laughs> ทั้ง skin ของเลสเตอร์แล้ว skin ของอ่าลินดิสนะครับอืมแล้วก็เนี่ยแล้วมันมีพวกตาอัญเชิญที่แบบว่าระหว่างที่คุณเปิด Valor Pass อ่ะคุณจะสามารถเลือกรับหนึ่ง skin ไปได้เลยนะ <laughs> แล้วไอ้ skin เนี่ยเป็น skin บางทีเนี่ยมันเป็น skin ที่แบบเริ่มต้น season pass ที่มี effect skill ทุกคน ไอ้เชียคือ <coughs> เป็นกิจกรรมที่ไม่คุ้มเลยนะเพราะว่ามีใน Valor Pass หมดเลยสมมติใครเติม Valor Pass มาเนี่ยโคตรโชคดีทุกคนเพราะว่ากิจกรรมนี้ไม่เป็นมิตรกับกระเป๋าของท่านเลยสำหรับคนที่ไม่เติม Valor Pass นะฉะนั้นก็ ไม่แนะนำไม่เกินให้ไม่แนะนำให้เติมนะครับแต่ถ้าสมมติคุณอยากเติมเนี่ยก็สามารถไปจัดกันได้นะครับอืม <laughs> สำหรับคนที่แบบเก็บตกไม่ทันอะไรอย่างงี้นะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ใครเติมนะครับแต่สมมติคุณอยากได้จริงๆคุณก็เติมไปเลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรม อ่าเติมคูปองครบจำนวนที่กำหนดนะไม่รู้มาตั้งแต่วันไหนมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วเหรอ เอา มันมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วผมมันเพิ่งขึ้นของผมอ่ะไอเชี่ย และกูจะรู้ไหมวันนี้วันที่สิบแล้วโอ้โห และผมจะทันไหมก่อน โอ้โหโอเคไม่ทันไม่เป็นไรทุกคนนะตอนนี้ผมก็ นอนนะทุกคนนอนแบบนอนพากย์เสียงเลยนะครับอืม โอเคเจ็ดสิบแปดแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ stream นะแต่ตอนนี้เนี่ยขอนอนก่อนทุกคนไม่ไหว ไม่ไหวจริง โอเคครับมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะเมื่อวานก็ทำไปสองคลิปนะครับมาดูกันเลย นะครับสวัสดี ตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยสบายนะครับสวัสดีนะครับกินอะไรมาเนี่ยสวัสดีบอลด้วยนะครับอยากเห็นคนอ่า เติมกล่องโกไปถึงขั้นสุดจังมีแต่ skin ได้ๆสุดอย่างนั้นเลยนะกิจนี้นานๆทีมาไม่ค่อยบ่อยด้วยสวัสดีบอลด้วยนะครับสวัสดีคมกิจด้วยนะครับ สวัสดีคุณ พี เอฟ โฟน ด้วยนะครับไม่ดูไม่จบนะสวัสดีคุณซินเอเนโอด้วยนะครับสวัสดีคุณอาร์โทเรียสวัสดีคุณชลธาสวัสดีคุณณัฐพงศ์ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจนจบนะครับแล้วก็ สวัสดีคุณอาอาร์โทเรียด้วยนะครับเอ้ยคุณชลธานะครับนี่สุ่มสามร้อยเจ็ดสิบกองได้หาซื้อ <laughs> ได้หาเตะมูลไลท์มา <laughs> ไม่ใช่สาย carry โอ้โหสยองเลยนะครับสวัสดีคุณซินเอนิโอด้วยนะครับ skin สวยมากจัดแน่นอนครับจัดเลยครับสวัสดีวันด้วยนะครับ skin แนว fire สวยจังนะครับสามร้อยเจ็ดสิบวันแต่ลง rank ในแทบไม่เคยได้เล่นเลยยูเอถูกแบนตลอดนะครับบอกตรงสวย skin สวยมาก skin นี้นะสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับ สวัสดีคุณออมสินด้วยนะครับจะได้บ้านน้ำแข็งสวัสดีณัฐพงศ์ด้วยนะครับสวัสดีอาร์โทเรียด้วยนะครับโอเค วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคุณณัฐพงศ์หกสิบดวงนะโอ้โหมาเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจนจบนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเล่นหมวดหนึ่งหนึ่งรอแล้วกันนะ อ่าแล้วก็ขอบคุณทุกคนเมื่อวานนะที่มาดูที่ผม live stream นะครับแต่พรุ่งนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะป่วยหนักหรือเปล่านะ ถ้าป่วยหนักอาจจะไม่ได้ stream วันนี้นะผมก็มีอาการเจ็บคอมันจะเป็นไข้หวัดด้วยนะครับ รอดูซิว่า ไปไหนเปล่า กดเสิร์ชโอเคเล่นแวนแล้วกัน ก็คือเล่นมันครบแปดนาทีนะทุกคน <coughs> เจอแวนแล้วกันแน่นอน ไม่ก็เจอฟอเรนติโน โอ้โหมูราดว่ะ โอ้ยตอนแรกผมมีภารกิจว่าผมจะไปดักตบมูราดอยู่นะทุกคนแต่ว่า พอผมหยิบไอแวนมา พอผมหยิบมูราพอผมหยิบโอเมนมาแก้มูราด ผมไม่เจอมูราดเลยผมเจอแต่ <laughs> ผมเจอแต่ฟอร์เรนมาตบโอเมนทุกคนสยองจัด <coughs> ตีครับตีเลยครับผมตอนแรกต้อง freeze creep นะทุกคน ต้อง freeze เลยอ่ะ โอเคแล้วก็รอไปเรื่อยทุกคนรอไปเรื่อยเลย จนกว่าจนกว่า creep wave ใหม่จะไหลมานะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยทุกคน จบจบเลยครับเอ้าใช่เหรอเราเอาชัวร์เราเอาชัวร์ดิ เราเอาชัวร์เรารอ creep ไหลมาอีก wave หนึ่งทุกคนแล้วเขาจบนะ เราไม่เชื่อนายหรอกเผื่อนายต้มตุ๋นเราทำไงอ่ะเราไม่เชื่อนายหรอก นี่ไงถ้านายบอกให้เราจบจริงนายต้องไม่มาแล้วนายต้องเดินกลับไป ไอ้ที่นี่มันดูดเวลโอเคจบเลยทุกคนจบเลยจบเลยเฮ้ย Shopee มาจากไหนอะ อ่ามาจบนะจบนะห้ามล็อกแรกนะ ห้ามล็อกแรกนะ ห้ามล็อกแรกนะ เออถอยไปถอยไปซะ ถอยไปซะถอยไปซะ เย้เราจะชนะแล้วทุกคนนี่ เราจะชนะแล้วขอสักคิวได้ไหมอันนี้คือ ความโลภเข้าครอบงานทุกคน โหจบแล้วว้า ดีใจทุกคนยังไงก็ชนะ ถ้าไปวัดไปเนี่ยอาจจะไม่ชนะก็ได้นะครับ มานี่เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูที่ตามผมทุกคลิปและสำหรับใครดูจบคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าสามศูนย์นะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปนอนก่อนนะถ้าสมมติคลิปนี้ไม่ถึงแปดนาทีจริงๆเดี๋ยวหาอะไรมาใส่แล้วกัน ง่วงไม่ไหวแล้วเจอคลิปหน้า เจอกันแล้วผมบ๊ายบาย
แต่ว่ามันก็ต้องผิดหวัง เมื่อปลายทางของฉันนั้นว่างเปล่า รู้ดีว่าเธอคงไม่ย้อนมา แต่ ทุกอย่าง ยอมทำทุกทางให้เธอย้อนคืนมา นานเท่าไร แต่ว่าเหมือนว่ามันยังไกล และดูเหมือนเวลาไม่เคยทำมันให้จาง <coughs> บอกหน่อยเถิดรัก บอกว่าเป็นเช่นไร ฉันไม่เคยรู้ว่าทำไม ฉันไม่เคยเข้าใจอะไร ทำไมเมื่อมีรัก ทำไมต้องช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นขอได้ไหม ให้ฉันไม่รักใคร อีกเลย